แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอ
ไม่แกะ
น้อย
แกะให้อยู่
แกะให้ใคร
แกะให้หนูไง
เนี่ย
มันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอ
ปกติไม่เคยแกะให้ใครเลยครับเอาจริงปกติจะมีคนอื่นแกะให้ หนูน่าจะรู้ดี หนูเลยแกล้ง
หนูไม่แกะ
หนูไม่แกะ
ครับอันนี้หนูจะไม่แกะ เอ้ย เข้าแกะหน่อย
เฮ้ยมันแกะยากอะ
ไม่เอาก็ได้ต้องกินอย่างอื่นกินไปเยอะแล้วด้วย เฮียว่ามันท้าทายครับเฮียก็เลยจะแกะไม่ได้ โอ้ย
ได้แค่นี้แหละ
มีคนใจดีแกะให้ด้วย
เคลียร์เคลียร์
ดูน้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน